สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้พบกับห้องเรียนสังคมออนไลน์ by ครูจิ๊บของชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้า หน่วยการเรียนรู้ที่ หนึ่ง ศาสนาของเรา ในวันนี้เราจะเรียนบทที่ สอง เรื่องหลักธรรมของศาสนากันค่ะ จุดประสงค์การเรียนรู้ของบทนี้ก็คือ เพื่อให้นักเรียนปฏิบัติตามหลักธรรมของศาสนาที่ตนเองนับถือ เพื่อนำมาพัฒนาตนเองได้ค่ะ พร้อมที่จะเรียนกันแล้วหรือยังคะเด็กๆ ถ้าพร้อมแล้วเราไปเริ่มบทเรียนกันเลยค่ะ หลักธรรมของพระพุทธศาสนา ซึ่งพระพุทธศาสนานั้นมีหลักธรรมคำสอนมากมายที่บุคคลต่างๆสามารถนำไปปฏิบัติให้เหมาะสมกับตนเองได้ค่ะ หลักธรรมสำคัญของพระพุทธศาสนาที่นักเรียนควรที่จะศึกษานะคะ หลักธรรมแรกก็คือศรัทธาสี่ค่ะ หลักธรรมศรัทธาเป็นความเชื่อที่ประกอบไปด้วยเหตุและผล ทำแล้วเกิดประโยชน์ มีทั้งหมดสี่ประการค่ะ หนึ่ง เชื่อกรรม เชื่อว่ากรรมนั้นมีอยู่จริงค่ะ เชื่อว่าเมื่อทำอะไรแล้วมีเจตนาที่ดีหรือไม่ดี ก็ย่อมเกิดกรรมดีหรือกรรมชั่วตามเจตนานั้นๆค่ะ สอง เชื่อผลของกรรม เชื่อว่าทำกรรมเช่นใดย่อมได้รับผลอย่างนั้นค่ะ สาม เชื่อว่าสัตว์โลกมีกรรมเป็นของตนเอง มนุษย์ก็เป็นสัตว์โลกนะคะ ที่มีกรรมเป็นของตนเอง เมื่อทำสิ่งใดไว้ ก็ต้องรับผิดชอบต่อกรรมที่ทำไว้ค่ะ สี่ เชื่อพระปัญญาและการตรัสรู้ของพระพุทธเจ้า เชื่อว่าพระธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้านั้นเป็นจริงอย่างแน่นอนค่ะ หลักธรรมต่อไปเป็นหลักธรรมที่สำคัญของพระพุทธศาสนาเช่นเดียวกัน ก็คือหลักธรรมอริยสัจสี่ เป็นหลักธรรมที่พระพุทธเจ้าตรัสรู้ไว้นั่นเองค่ะ เป็นความจริงอันประเสริฐสี่ประการ ได้แก่ ทุกข์ ทุกข์คือความไม่สบายกายไม่สบายใจ ก็คือปัญหาค่ะ เช่น เรารู้สึกอึดอัด เนื่องจากว่าเราเริ่มอ้วนขึ้น นี่เป็นปัญหานะคะ สอง ก็คือสมุทัย สาเหตุที่ทำให้เกิดทุกข์ค่ะ สาเหตุที่ทำให้เกิดความอ้วนก็คือ ทานอาหารมากเกินไปนั่นเองค่ะ ลำดับต่อมาก็คือ นิโรธ ความดับทุกข์ค่ะ เมื่อเราทานอาหารมากไป รู้สึกอ้วน เราจะทำความดับทุกข์ได้โดยการทำให้หุ่นดี ทำให้เกิดร่างกายแข็งแรง และสุดท้ายคือมรรค ข้อปฏิบัติให้ถึงความดับทุกข์ ก็คือเราจะทำให้หุ่นดีหรือร่างกายแข็งแรงได้อย่างไร ก็คือการออกกำลังกาย ทานอาหารแต่พอดี ทานอาหารให้ครบห้าหมู่ค่ะ หลักธรรมต่อไปก็คือไตรสิกขาเป็นหลักของการปฏิบัติเพื่อการดำเนินชีวิตที่ดีงามค่ะ ได้แก่ศีลสมาธิและปัญญา ศีลคือการฝึกความประพฤติทางกายให้อยู่ในระเบียบวินัยค่ะ สมาธิก็คือการฝึกจิตใจให้เข้มแข็งมีสติรู้ตัวอยู่เสมอ ปัญญาก็คือการฝึกปัญญาให้เกิดความรู้แจ้งเห็นจริง รู้ว่าอะไรผิด รู้ว่าอะไรถูกนะคะ หลักธรรมต่อไปก็คือ โอวาทสามค่ะ ซึ่งคุณครูจิ๊บก็ได้เกริ่นเอาไว้ในบทที่หนึ่งไว้แล้ว ก็คือเป็นโอวาทสามประการ ประการแรกก็คือการไม่ทำความชั่วทั้งปวงนั่นเองค่ะ ก็ได้แก่เบญจศีล อบายมุขสี่ โอวาทข้อที่สองก็คือการทำความดีให้ถึงพร้อมค่ะ ก็ได้แก่เบญจธรรม บุญญกิริยาวัตถุสาม อคติสี่ อิทธิบาทสี่ ความกตัญญูกตเวทีต่อพระพุทธศาสนา มงคลสามสิบแปดประการเป็นต้นค่ะ และโอวาทข้อที่สามก็คือการทำจิตใจให้ผ่องใสบริสุทธิ์ เช่น การไหว้พระ สวดมนต์ แผ่เมตตา การบริหารจิตและเจริญปัญญาค่ะ หลักธรรมต่อไปก็คือเบญจศีลค่ะ ข้อที่ควรละเว้นห้าประการ ไม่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 นะคะ ต้องไม่ทำค่ะ ข้อหนึ่งก็คือ เว้นจากการฆ่าสัตว์ค่ะ ก็คือไม่รังแกสัตว์นั่นเอง สอง เว้นจากการลักทรัพย์ค่ะ ก็คือไม่ลักขโมยของของคนอื่น ข้อสาม เว้นจากการประพฤติผิดในกาม ก็คือให้รักเดียวใจเดียวค่ะ ข้อสี่ เว้นจากการพูดเท็จ ก็คือไม่พูดโกหกใครค่ะ และข้อห้า เว้นจากการดื่มสุราและเสพสารเสพติด ก็คือการไม่ดื่มเหล้า ดื่มของมึนเมานั่นเองค่ะ หลักธรรมต่อไปก็คืออบายมุขสี่ ทางแห่งความเสื่อมสี่ประการ เสื่อมยังไง เรามาดูกันค่ะ เสื่อมที่หนึ่งก็คือเป็นนักเลงผู้หญิง ก็คือประพฤติตนเป็นคนเจ้าชู้ หลายใจ มีกิ๊กเยอะนั่นเองนักเรียน ข้อสอง นักเลงสุราค่ะ ก็คือชอบเสพติดของมึนเมา ดื่มเหล้า ดื่มเบียร์ สังสรรค์ปาร์ตี้ต่างๆ สาม ก็คือเป็นนักเลงการพนัน ก็คือชอบเล่นการพนันเป็นประจำ มีหนี้มีสินพ้นตัวเลยค่ะ ข้อสี่ก็คือคบคนชั่วเป็นมิตร ก็คือคบเพื่อนที่ไม่ดี นำพาเราไปสู่ทางที่ไม่ดีค่ะ เบญจธรรมจะตรงกันข้ามกับเบญจศีลนะคะ เพราะเบญจศีลก็คือไม่ไม่ไม่ก็คือไม่ทำใช่ไหมคะ เบญจธรรมก็คือสิ่งที่ควรประพฤติปฏิบัติห้าประการค่ะ ก็คือควรทำนั่นเอง ข้อหนึ่ง การมีเมตตากรุณาต่อคนและสัตว์นะคะ สอง มีสัมมาอาชีวะก็คือประกอบอาชีพที่สุจริตค่ะ สาม มีความสำรวมในกาม ก็คือรักเดียวใจเดียวค่ะ มีคู่ครองเพียงคนเดียว ข้อสี่ มีคำสัตย์ก็คือพูดแต่ความสัตย์จริงค่ะ ข้อห้า มีสติสัมปชัญญะ ก็คือสามารถที่จะแก้ไขปัญหาต่างๆได้ด้วยโดยใช้ปัญญาค่ะ หลักธรรมต่อไปก็คืออคติสี่ อคติสี่ข้อแรกก็คือฉันทาคติ หมายถึงลำเอียงเพราะรักค่ะ อคติที่สองก็คือโทสาคติ หมายถึงลำเอียงเพราะโกรธหรือเกลียดค่ะ อคติที่สามก็คือโมหาคติ หมายถึงลำเอียงเพราะความโง่เขลาค่ะ และอคติที่สี่ก็คือภยาคติ หมายถึงลำเอียงเพราะกลัวค่ะ นักเรียนก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับหลักธรรมต่างๆมากมายเลยที่ครูจิ๊บเล่าให้ฟังนะคะ จากนั้นคุณครูก็จะให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดบทที่สอง หลักธรรมพระพุทธศาสนานะคะ โดยให้นักเรียนยกตัวอย่างหลักธรรมที่ตนเองนำมาใช้ปฏิบัติในชีวิตประจำวันมาหนึ่งหลักธรรม พร้อมกับแนวทางการปฏิบัติหลักธรรมนั้นๆนะคะ เขียนลงในสมุดค่ะ โดยนักเรียนอาจจะเลือกหลักธรรมจากเนื้อหาที่ได้เรียนมาเมื่อสักครู่นี้ก็ได้ค่ะ แล้วเลือกมาใช้ในชีวิตประจำวัน หรือเราอาจจะเคยใช้หลักธรรมมาใช้ในชีวิตประจำวันบ่อยๆก็ได้ค่ะ หนึ่งหลักธรรมเท่านั้นนะคะ แล้วนำมาแจกแจงว่าเราได้นำหลักธรรมนั้นมาปฏิบัติเช่นไรค่ะ วันนี้ก็หวังว่านักเรียนคงจะได้รับความรู้เกี่ยวกับหลักธรรมต่างๆ แล้วก็นำหลักธรรมนั้นไปใช้ในชีวิตประจำวันของตนเอง เพื่อให้ตนเองเป็นคนดี และอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุขนะคะ สำหรับวันนี้ครูจิ๊บต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ